สนับสนุนโดย Elite Holiday ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์ ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำขนมเส้นกระดูกหมูของอร่อยเมืองแพร่ อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่จังหวัดแพร่ กับร้านหอม สองสี่เก้าสาม รสชาติเรียกได้ว่าระดับตำนานเลยทีเดียว จึงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่ได้แวะมาสัมผัสอาหารอร่อยๆของที่นี่มากมาย
ง่วงไหม
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นอยู่ๆอะไรเนี่ยเหมือน
อยู่ดีเราหายตัวแวบไปอยู่ที่นี่เลยคุณผู้ชมครับโอ้โหอยู่ใน
ไม่เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในบ้านเหมือนอยู่บ้าน
ท่ามกลาง เราอยู่กับเจ้าของร้านชื่อว่าร้านฮอมออกเสียงถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่าสวัสดีพี่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
อ้าว นี่
คุณนิรุตฮะเจ้าเจ้าของเจ้าของร้าน
พี่ฮอมเหรอ พี่ฮอมสวัสดี
สวัสดี
พี่
ครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านร้านฮอมสองสี่เก้าสามคุณผู้ชมครับฮอมไปว่าอะไรฮะ
ฮอมภาษาทางเหนือ
แปลว่าฉลอมไงฉลอมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไหม
ก็ใส่ไว้ใส่ของรวมรวมรวมอะไรไปแล้วก็หิ้วไปแจกใครไปแจกใคร
อ๋อ อ๋อแล้วสองสี่เก้าสามนะฮะ
เป็นปีที่เราสร้างบ้านหลังนี้
เป็นปีที่สร้างบ้านหลังนี้
สองสี่เก้าสาม
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมเรามาที่นี่เพราะว่าเขาทำอาหารอร่อยมากเขาบอกว่าอย่างนั้นร้านพี่ฮอมขายอะไรที่มีชื่อเสียงครับ
แล้วต้อง
นิยมก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ
ทำไมต้องเป็นเงี้ยวอ่ะ
อ๋อทำไมเป็นน้ำเงี้ยวอ่ะ
เงี้ยว
มันเหมือนกับเป็นว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาอะไรหรือเปล่า
เงี้ยวหมายถึงชนเผ่าหนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อก่อน
เงี้ยว อ๋อเป็นชนเผ่า
เผา
ค่ะชนเผ่าหนึ่งเงี้ยว
เผ่าเงี้ยวตอนนี้มัน
เอ
ค่ะ
คงไม่มีแล้วเนาะ
อ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นชนกลุ่มน้อยอะพวกนี้
แสดงว่าขายขนมจีนนี่เป็นเมนูที่ลือชื่อเลยเจ้าน้ำเงี้ยวนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาเมืองแพร่นี่เขาบอกต้องมาที่นี่ไม่ได้มาชิมธรรมดาคุณผู้ชมจับเจ้าของร้านมาทำโชว์หน่อยคุณผู้ชมว่าเราจะได้รู้ว่าสูตรเด็ดเขาเป็นยังไงวันนี้จะเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับทั้งหมดเลยนะพี่หอมใช่ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห
เอาละ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วคุณผู้ชมครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ใต้ก็ได้อยู่อีสานอยู่กรุงเทพเราก็มาทำน้ำเงี้ยวทานเพราะว่าที่นี่ไม่ใส่ดอกเงี้ยว
ครับ ครับ มาเลยครับ
มาเลยครับพี่หอมครับไฟติดแล้วน้ำอะไรเนี่ยครับ
หิวครับ
น้ำปลาร้าน้ำใสค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
น้ำปลาร้า
อ่า
เราจะใส่ทั้งน้ำใสและน้ำขุ่นนะคะ
สองแบบคุณผู้ชมฮะ
มามีสองแบบ เป็นกี่ช้อนโต๊ะได้พี่
อย่างละหนึ่งถ้วยตวง
เอาประมาณหนึ่งถ้วยตวง
ค่ะ เราจะต้มน้ำปลาร้าให้เดือดนะคะ
ครับ
เดือด
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่กระดูก
แล้วนี่กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมกลิ่นแบบโอ้โห
แล้วก็จะมีรากผักชีโขลก
ครับ โอ
ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ
้
ค่ะประมาณ
นะ
ใส่
สองช้อน เราจะใส่
อันนี้เล้ง
กระดูกเล้งลงไป
นั่น
โอ้
นะคะ
เห็นไหม
โห
เทลงไปเลยนะ
ค่ะ เราจะเคี่ยวอย่างนี้
ไป
ครับ
จนจนน้ำปลาร้าแห้งงวดประมาณสิบห้านาที
ประมาณ
คือให้น้ำแห้งหายไป
แห้ง แห้งแห้งค่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้ามา
เลยนะ
แห้งค่ะ
อยู่ในหมูกับอยู่ในไอ้ไอ้รากผักชีกับกระเทียมไง
ค่ะ ค่ะ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มีกลิ่นคาว
อ๋อครับ
แล้วกลิ่นจะหมดไป
ของน้ำปลาร้า
อ๋
ค่ะ
ไง
แล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วม
อ โอ้โหเป็นอย่างนี้ครับ
เพราะ เพราะ
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราจะชิมดูจะไม่มีกลิ่น
ครับ
ไม่มีกลิ่นปลาร้ารบกวน
กลิ่นของน้ำปลาร้าค่ะ
อ๋อจะได้ความนัวเขาเฉย
ค่ะ
เดี๋ยวมันแห้งแล้ว
หลังหลังจากค่ะแห้งแห้งแล้วเราเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ
ๆครับ
ประมาณหนึ่งขวดดื่มเนี่ยนะครับ
ท่วม
ขวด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 เอาให้ท่วมมิด
ท่วมจนจนท่วมกระดูกค่ะ
อ๋
อ๋อต้องอีกสักขวดหนึ่ง
จนท่วมกระดูก
อ
อ่างั้นก็เราไม่ไม่คำนวณที่ขวดละ
ครับใส่ไปจนท่วม
ให้ท่วม อ๋อ
อ่อนค่ะใส่กระดูกอ่อนค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อใส่ใส่ลงไปตอน
พอดีพอดี
ใส่กระดูกอ่อนค่ะ
นี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เคี่ยวไว้ประมาณสองชั่วโมง
เทไม่ดีใส่เนาะเดี๋ยวจะเละ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าสองชั่วโมงเสร็จแล้วเราถึงจะมาเติมเลือด
เราจะมาใส่ เอาน้ำเดือดๆเติมเลือดเพราะเลือดเราสุกมาแล้ว
กับ กับมะเขือเทศค่ะลวกแล้วที่เราต้มประมาณสองชั่วโมงแล้วเรา
เดี๋ยวฮะจริงๆเรา
สองชั่วโมงแต่เวลายังอยู่เท่าเดิมนะครับ
ไม่
<laughs>
เวลานาฬิกาท่านผู้ชมไม่ได้เสีย
จริง ควรจะมีเก้าอี้รอสองชั่วโมงนะพี่หอมพี่หอมฮะ
เราทนเราทนทหารอดทนอยู่แล้วเรา
ค่ะ
แข็งแรงมากคุณผู้ชมครับจะทาน
ยืนได้ยืนได้
ค่ะ
ของอร่อยนี่พี่หอมจะใส่อะไรเอ่ยกว่า
เราจะใส่
ถ้าถ้าถ้าเลือด
ครับ
เลือดไก่ลงไปแล้วก็มะเขือเทศนะคะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ต้มอีกแป๊บเดียว
ครับ
รสชาติก็จะได้ที่
อ๋อ
เราก็ทานได้ค่ะ
ครับ
โอเคตอนนี้น้ำขนมจีนเราได้ที่แล้วนะคะเราจะตักราดเส้นขนมจีน
ครับ
น้ำขนมจีนนั่นคือน้ำเงี้ยว
ค่ะน้ำเงี้ยวสำหรับเมนูของทางร้านเราเราจะตั้งชื่อว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวกระดูกนุ่มเพราะว่าเราใส่กระดูกอ่อนลงไป
เพิ่งจะรู้ความจริง จ้ะ มันก็ไม่ใสเท่าไหร่นะพี่เนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอ้โหกำลังเลย
อ่าโรยโรยกระเทียมเจียวต้นหอมผักชีแล้วก็บีบมะนาวใส่พริกขั่วค่ะ
กำลังเลย
ปกติ
ครูแมวครับ
คุณ
ค่ะ
อ้าวตกลงชื่ออะไรกันแน่คุณนิรุตบอกชื่อพี่หอม
เรียกได้สองชื่อเพราะว่า ชื่อจริงๆชื่อว่าหอมชื่อเล่นชื่อว่าแมว
ชื่อชื่อเล่นสองชื่อ
อืม
ชื่อที่ร้านนี่ชื่อชื่อว่าอ๋อพี่หอมกันไปเลยแต่จริงๆชื่อเล่นจริงๆเลยชื่อพี่แมวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครูแมวครูแมว
คุณคุณครูแมวอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ค่ะครูแมวค่ะ
ครูแมวสอนที่ไหนครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงค่ะเพชรเด้อ
เข้าใจแล้ว เผ็ดพี่พี่
เพชรเด้อ
พี่แมวบอกพี่แมวหรือพี่พี่หอมบอกเผ็ดเด้อ ขนมจีนนี่เป็นเส้นสดใช่ไหมครับ
ค่ะ เส้น
เส้นจะค่อนข้างสดเพราะว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมขนมจีนทางบ้านเรานี้นิยมรับประทานกันทั่วทั้งประเทศทุกภาคเลยนะครับภาคเหนือนี้เรียกว่าขนมเส้นไหมฮะ
ใช่เจ้า
อ๋อเรียกขนมเส้นนะครับ
ท่านผู้ชมไม่ต้องใส่อะไรเลยครับ ที่ผมใส่ไปไม่ได้มันหมดแล้วมันพอดีเลยตอนนี้ใส่ลงท้องอย่างเดียวเลยครับผลแรกที่ผมทานน้ำใสของแพร่นะ
พอดีใช้ช้อนครับ ครับ
ธรรมดาก็ทานเชียงใหม่เชียงรายเนาะ
ครับ
เลือดไก่พี่มีเค็มๆอยู่แล้วเลยมันไม่อย่าไปเติมน้ำปลาอะไรอีกเลยเนาะใส่แต่มะนาวแล้วก็
ค่ะ
อืม
พริกน้ำมันจบเลยอร่อยมากจริงๆไม่ต้องมีหมูสับไม่ต้องมีอะไรเลยเนาะเขาไม่มีกลิ่นปลาร้ารบกวนเราเลย
ค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวกระดูกนุ่มหรือว่า
อืม
ใช้คำว่าขนมจีนน้ำใส ต้องบอกว่าพระเอกคือผมว่าน่าจะเป็นเรื่องน้ำซุป
ใช่
นะฮะน้ำซุปแล้วก็ตามใจคนรับประทานด้วยก็คือสามารถจะปรุงไปเรื่อยๆเหมือนกับทานรับประทานก๋วยเตี๋ยวฮะน้ำซุปต้องอร่อยไว้ก่อนนี่นี่อันนี้อร่อยเลยใช้เวลาสองชั่วโมงมีโอกาสครับมาที่นี่ฮะร้านหอมสองสี่เก้าสามจะมาเจออาจารย์ใจดีแบบนี้คนแพร่เองก็จะมาทานที่นี่ว่าร้านนี้อร่อยใช้ได้เลยรับรองคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสฮะอยู่บ้านลองทำดูก็ได้แต่ถ้าขับรถมาเที่ยวแพร่
ต้องเป็นน้ำซุป ถูก อืมมา
ครับ
หอม
สองสี่
เก้าสาม
เก้าสามคุณผู้ชมครับรสชาติอย่างนี้เลยสุดยอดคุณผู้ชมครับ
สุดยอดครับตอนนี้ ทราบเครื่องปรุงกันหมดแล้วทำทานที่บ้านรับรองอร่อยพอๆกัน
นี่นี่คือครึ่งชั่วโมงของรอบจานรอบโลกเต็มอิ่มอัดแน่นด้วยเมนูน่ารับประทานทำให้คุณผู้ชมชื่นมื่นเจริญอาหาร
โอ้โหอิ่มอร่อยด้วยไม่ใช่แค่อิ่มนะ
ครับรับรองได้ว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับที่เราตามหามาให้คุณผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกจะทำให้คุณผู้ชมทำกับข้าวเก่งขึ้นเยอะผมมั่นใจอย่างนั้นครับสัปดาห์หน้าเราจะไปหาที่ไหนกันดีนะฮะ
ตามเราต่อไปนะครับ
โอเคคุณผู้ชมอุบไปก่อนสัปดาห์หน้าไปไหนติดตามชมรอบจานรอบโลกวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุณแมวครับสวัสดีครับ
คุณแมวสวัสดีคร
ขอบคุณมากค่
พี่เอ๋สัวัส
บ
ะ
ดีครับ
คุณวุฒิขอบคุณมากครับสำหรับ เมนูแบบนี้
ทานอาหารอิตาลีอร่อยๆที่เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี ชิมขนมจีนน้ำย้อยของอร่อยเมืองแพร่ ล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำแกงส้มตูนใส่ปลา